นะครับ
คุณผู้ชมค่ะการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าลงทุนกันในระยะยาวและเต็มไปด้วยความคาดหวัง การหาทางออกที่คาดว่าจะทำให้ดีที่สุดสำหรับการศึกษาในวันนี้และวันพรุ่งนี้ ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งระบบจึงต้องช่วยกันนะคะ โดยเฉพาะการเรียนการสอนและรายวิชาในห้องเรียน เรื่องนี้กำลังเกิดการปรับเปลี่ยนและมันสะท้อนอะไร จะมีแนวทางแบบไหนที่จะสานต่อความคาดหวังเหล่านี้ให้เป็นไปได้จริง และตอบโจทย์ผู้เรียนจริง ๆ วันนี้ชวนคุยกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์อรรถพลอนันตวรสกุลจากคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุยกันบนโจทย์ที่ว่าวิชานอกตำราควรเรียนค่ะ
ครับโรงเรียนสังกัดกระทรวงอวเช่นสาธิตส่วนใหญ่นะมันถ้าเป็นโรงเรียนที่ขนาดใหญ่หน่อยมีคุณครูเยอะอะไรเงี้ยนะครับ การจะมีรายวิชาเลือกตามแบบความถนัดของคุณครูของผู้เรียนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะเขาไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับของสพฐเนาะแล้วก็โรงเรียนนวัตกรรมอีกหลายโรงอ่ะรายวิชาประมาณนี้มีการสร้างกันอยู่จริงๆต่อให้เป็นโรงเรียนสพฐเองก็มีหลายโรงเรียนแหละที่มีวิชาเพิ่มเติมที่มีความหลากหลายแบบนี้อยู่เพียงแต่สังคมอาจจะไม่ได้มองเห็น อย่างโรงเรียนลูกศิษย์ผมที่ชนกันอนุกูลเนี่ยมีกระทั่งวิชา globalization study ซะด้วยซ้ำอ่ะคือโลกาภิวัตน์ศึกษาก็ถูกสร้างขึ้นด้วยคุณครูสังกัดสพฐนั่นแหละเขาก็ใส่พื้นที่ในหลักสูตรเช่นวิชาเพิ่มเติมทั้งหลายแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าไปดูโรงเรียนในบริบทอื่นเลยเช่นบริบทหลักวัฒนธรรมเด็กหลากหลายชาติพันธุ์อะไรเงี้ยก็จะมีพวกโปรแกรมแบบพหุวัฒนธรรมศึกษาเนี่ยปรากฏในโรงเรียนอยู่ กล่าวคือถ้าโรงเรียนไหนอ่ะเขามีอิสระในการตัดสินใจเองได้มากอ่ะไอ้หลักสูตรแบบนี้มันไม่เหนือบ่ากว่าแรงครูไทยนะครับจะสร้างขึ้นมา แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองเองควรจะมีส่วนในการ support โรงเรียนแหละให้โรงเรียนสามารถที่จะแบบว่าออกแบบรายวิชาที่มันตอบโจทย์อนาคตตอบโจทย์ความสนใจเด็กให้มากขึ้นอันนี้คือความท้าทายครับผม
ค่ะชอบคำที่อาจารย์พูดว่าถ้าโรงเรียนไหน
อืม
มีพื้นที่ในการตัดสินใจในการจัดการตัวเองได้มากแปลว่าไม่ใช่ทุกโรงเรียนจะทำได้
อืมอืม อืม ครับผมครับด้วยโครงสร้างอำนาจรัฐตอนนี้อย่างของโรงเรียนสังกัดสพฐบางทีมันก็จะมีการ top down เชิง policy เนาะเช่นการสั่งให้มีกิจกรรม ในโครงการต่างๆเข้าไปโรงเรียนหรือการกำกับติดตามตรวจสอบแล้วก็ยังไม่นับเรื่องเกี่ยวกับไอ้ความคาดหวังทางสังคมเช่นพอไปเรียนโรงเรียนกลุ่มที่เขาจะเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการหน่อยบางทีมันก็ไม่ค่อยมีอิสระในเชิงการออกแบบรายวิชาที่มันสนุกสนุก มันก็จะไปเน้นเข้มข้นเชิง academic ไปวิชาการจ๋าไปเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าโรงเรียนขนาดกลางขนาดเล็กมีครูน้อยมีครูไม่เยอะ เขาก็ไม่สามารถจัดรายวิชาที่มันหลากหลายได้มากเพราะครูก็ต้องแบกหลายวิชาอยู่แล้วถ้าไป create วิชาเพิ่มเติมก็คือครูก็ต้องพัฒนาพวกวัสดุสารในการสอนเองทั้งหมดอะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อจำกัดเพราะฉะนั้น หนึ่งก็คือเรื่อง authority ของโรงเรียนในการตัดสินใจเชิงวิชาการมันจะมี school autonomy ได้อย่างไรนี่คือเรื่องสำคัญเนาะอันที่สองก็คือที่ใดที่อำนาจไม่ล้วงมือไปถึงเยอะตรงนั้นมีอิสระในการตัดสินใจ เราจะเห็นว่าขณะที่เราตื่นเต้นกับโรงเรียนสาธิตมทจริงถ้าไปดูโรงเรียนตามตะเข็บชายแดนมันจะมีกระทั่งวิชาแบบที่เราออกไปศึกษาชุมชนไปปกป้องพื้นที่สิ่งแวดล้อมในชุมชนเรียนในมิติวัฒนธรรมชุมชนเนี่ยเขาก็ทำกันมาตลอด10 กว่าปีนี้นะเพียงแต่แสงไฟอาจจะไปไม่ค่อยถึงก็อาจจะเป็นเรื่องที่สังคมต้องช่วยกันขานรับแล้วก็ส่งเสียงสื่อสารกับโรงเรียนว่านี่คือสิ่งที่สังคมอยากเห็นให้มากขึ้นแล้วก็กระทรวงเองควรจะลดท่าทีในการที่จะเข้าไปกำกับติดตามนะครับทั้งโดยตั้งใจไม่ตั้งใจแหละเพราะบางทีกระทรวงก็ไม่ได้มีการบังคับกฎเกณฑ์ทั้งหมดแต่โรงเรียนก็จัดการศึกษาแบบเอาความแบบสบายใจของโรงเรียนว่าจะไม่ถูกตรวจสอบเยอะมากนักเอาตามที่คุ้นเคยกันหรือที่ผอ.คิดว่ามันโอเคเพราะฉะนั้นบางทีการถูกควบคุมบางทีมันมาจากระดับโรงเรียนเองผู้อำนวยการเนาะบางทีก็มาจากเขตบางทีก็มาจากส่วนกลางซึ่งระดับการถูกควบคุมเนี่ยมากน้อยแตกต่างกันครับ
ค่ะค่ะเห็นด้วยกับอาจารย์ในหลายเรื่องเลยนะคะว่ามีวิชานอกห้องเรียนวันนี้เยอะเลยค่ะทีนี้จะทำยังไงให้โรงเรียนกล้าหาญด้วยนะคะเพราะว่าครูมีความคิดสร้างสรรค์แล้วนะคะให้วิชานอกห้องเรียนมันถูกแอดเข้าไปในหลักสูตรเพราะมันตอบโจทย์เด็ก
อืม อืม อืมอืม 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 ครับครับ อืม ครับคือ ในหลักสูตรฉบับปี51ที่เราใช้กันอยู่ตอนทุกวันเนี้ยเนาะมันก็เริ่มแบบมีพื้นที่ของวิชาเพิ่มเติมให้จริงๆตั้งแต่หลักสูตรปี44ละเขาก็พยายามจะมี concept ว่าใช้หลักสูตรแกนกลางแค่ 70% 30% เป็นท้องถิ่นอะไรเงี้ยแต่พอทำเข้าจริงๆแล้วอ่ะนิยามคำว่าท้องถิ่นแต่โรงเรียนไม่เหมือนกันนะครับมันก็กลายเป็นตอบสนองความต้องการชุมชนเช่นพ่อแม่ต้องการให้ลูกเรียนวิชาที่วิชาการมากขึ้นก็เอาไอ้พื้นที่ 30% นั้นน่ะมาเติมรายวิชาที่เป็น content หมดเลยอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นการตอบโจทย์ความหลากหลายผู้เรียนจริงๆเนาะแล้วก็จริงๆการกำหนดสัดส่วนของหลักสูตรอาจจะสำคัญจำเป็นแล้วก็ต้องเน้นว่าให้มันตอบโจทย์เป้าหมายของโรงเรียนแล้วก็ตอบสนองความหลากหลายของผู้เรียนคือตอนนี้ในหลักสูตรจริงๆมันไม่ได้เขียนขนาดที่บังคับว่าต้องสอนแบบเหมือนกันทั้งประเทศเนาะแต่มันเป็นความคุ้นเคยของโรงเรียนในการจัดเอาแบบตามเกณฑ์ขั้นต่ำที่กระทรวงจัดไว้ให้แล้วก็พยายามจะเพิ่มเติมในรายวิชาที่มันจะมีผลต่อการประเมินโรงเรียนเช่นในวิชาที่มันเกี่ยวข้องกับการวัดระดับชาติเช่นโอเน็ตอะไรเงี้ยน้ำหนักของการสอนพวกวิชาวิทย์คณิตอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างเข้มข้นมากหน่อย แล้วก็พอเป็นวิชาที่มันจะเป็นไปเปิดให้เลือกเนี่ยโรงเรียนเองก็อยู่ที่ความพร้อมของคุณครูแหละถ้ากำลังคุณครูมีเพียงพอก็อาจจะมีความหลากหลายได้อย่างเมื่อกี้ผมเล่าเรื่องชนกันนุกูลนี่ก็เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นเขามีครูจำนวนมากเพียงพอที่จะออกแบบรายวิชากันได้แล้วก็เป็นโรงเรียนซึ่ง นักเรียนหญิงล้วนเนาะเพราะฉะนั้นบางทีมันก็ต้องการวิชาทางสายสังคมศาสตร์เยอะหน่อยก็เป็นพื้นที่ที่คุณครูก็จะออกแบบรายวิชาต่างๆผมเท่าที่ทราบก็จะเห็นบอกมีวิชาแบบ วัฒนธรรมร่วมสมัยวิชาแบบสตรีศึกษาอะไรเงี้ยซึ่งมันมาจากความสนใจคุณครูที่มาตอบโจทย์ความสนใจผู้เรียนเนาะแล้วก็ออกแบบเป็นรายวิชาต่างๆได้ซึ่งผมคิดว่านี่คือเรื่องสำคัญที่โรงเรียนควรจะต้องมีอิสระในการตัดสินใจแล้วก็เขตอะไรเงี้ยก็ควรจะส่งเสริมให้โรงเรียนมันมีความหลากหลายของตัวหลักสูตรที่มันยืดหยุ่นไปตามบริบทผู้เรียนจริงๆครับ
ค่ะทีนี้ย้อนกลับไปอาจจะมีคุณครูหลายๆท่านชมคลิปนี้อยู่แล้วอยากจะหาทางเลือกใหม่ๆให้กับวิชาเรียนของตัวเองอาจารย์มีข้อแนะนำไหมคะมันจะต้องเริ่มจากตรงไหน
อืม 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 ครับ จริงๆ ครับผมจริงๆคุยกันระดับกลุ่มสาระแหละเพราะว่าจริงๆแต่โรงเรียนมันจะมีสัดส่วนรายวิชาเพิ่มเติมที่จะให้กลุ่มสาระจัดให้อยู่เนาะแล้วก็บางโรงเรียนก็ไปถึงขนาดที่เป็นลักษณะบูรณาการได้ข้ามสาระก็ได้แต่ส่วนใหญ่โรงเรียนเราจะยังคุ้นกับการที่อาจจะมอบหมายแล้วว่าให้ของกลุ่มสังคมเนี่ยเพิ่มเติมมีสักกี่รายวิชาภาษาไทยเพิ่มเติมได้กี่วิชาแล้วก็มันเป็นเรื่องของการมีเหมือนกับ share leadership อะเพราะว่านำร่วมกันในกลุ่มสาระเนาะ หลายโรงเรียนที่มันเกิดเรื่องพวกนี้ได้คุณครูเขารวมตัวกันติดโดยเฉพาะคุณครูเจนกลางๆใหม่ๆที่เขาแบบอาจจะอยู่กับประเด็นร่วมสมัยสนใจเรื่องการลงทุนสนใจเรื่องเท่าทันสื่ออะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดพื้นที่ในการที่คุณครูเขาจะรวมกลุ่มกันแล้วก็อาสากันมาเป็นคนเปิดวิชาเลือกเองวิชาเพิ่มเติมเดี๋ยวออกแบบหลักสูตรแล้วก็สอนกันเองมันก็เลยมีอิสระในการทำงานเนาะนอกจากรายวิชาบังคับที่ต้องสอนเหมือนกันแล้วในตรงนี้เป็นพื้นที่ทดลองของคุณครูจริงๆผมคิดว่าณตอนนี้โอกาสเปิดเยอะมากเลยครับเช่นระบบการประเมินครูแบบ PA เนี่ยมันเปิดโอกาสให้คุณครูสามารถ create อะไรด้วยตัวเองได้เยอะแต่อยู่ที่ว่าโรงเรียนตีความโจทย์นี้ยังไงพอเข้าใจหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณครูอาจจะต้องใช้ช่องทางเหล่านี้ที่มีอยู่ในการเป็นพื้นที่ในการทดลองอะไรที่ตัวเองจะมีส่วนในการเป็นเจ้าของและก็สร้างมันขึ้นมาได้นะ
ค่ะรวมถึงการสอบด้วยไหมคะอาจารย์เพราะว่าคุณครูหลายท่านเท่าที่ฟังคือไปติดล็อกว่าถ้าบูรณาการรวมกันแล้วเอาจะสอบยังไงคะแนน
อืม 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 จริงๆคือมันเป็นกับดักเรื่องการประเมินผลนะที่เราติดกรอบอยู่กับการทำแบบการสอบทางการอย่างเดียวอะซึ่งจริงๆการวัดผลประเมินผลมันมีมากกว่าการสอบทางการแล้วก็2ปีที่เจอโควิดกันมาทุกคนได้รู้แล้วว่าเราไม่ต้องรอด้วยการสอบเราประเมินด้วยวิธีการแบบอื่นได้ยิ่งการศึกษาไทยจะเดินหน้าสู่การเป็นการศึกษาฐานสมรรถนะเนี่ยการสอบเนี่ยควรลดน้ำหนักลงมากๆเลยเพราะมันต้องเน้นสิ่งที่ลงมือทำได้เนาะเรามันต้องเน้นการออกแบบเป็นงานที่มีความหมายให้มันเกิดบทเรียนที่มีความหมายเป็น meaningful learning ของเด็กเนาะซึ่งอันนี้อยู่ที่คุณครูแล้วแหละแล้วก็ผมคิดว่าเรื่องใหญ่ที่ทุกเขตการศึกษาต้องเร่งส่งเสริมกันตอนนี้คือการสร้างความเข้าใจกันใหม่เกี่ยวกับเรื่องการวัดผลประเมินผลเพราะมันจะเป็นตัวแปรมากเลยนะครับต่อการขับเคลื่อนไปสู่การศึกษาทางสมรรถนะถ้าจะประกาศใช้หลักสูตรทางสมรรถนะจะเดินหน้าสู่การศึกษาทางสมรรถนะแต่ครูยังติดกรอบอยู่กับการวัดผลและการสอบเนี่ยไปไม่ได้จะกลายเป็นโจทย์ที่ท้าทายที่สุดแล้วแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องเขย่าโรงเรียนเรื่องนี้จริง2ปีเนี้ยที่เจอโควิดกันมาผมคิดว่าโรงเรียนจำนวนไม่น้อยก็เริ่มเห็นแล้วว่าไม่จำเป็นต้องรอสอบด้วยการมาจัดสอบด้วยข้อสอบ paper test แต่มอบหมายเป็นงานแต่คำถามคือตอนนี้ที่มอบหมายงานเป็นงานที่มันตอบโจทย์ตามเอาคำหลักของการเรียนแล้วหรือยังมันจะเป็นงานที่ยิบย่อยอยู่หรือเปล่าเป็นงานที่ความหมายแล้วหรือยังครับ
ค่ะอาจารย์คะในชั่วโมงที่งานของครูก็ยังล้นอยู่นะคะแล้วก็การทำฐานสมรรถนะยังนำร่องอยู่แล้วก็ไม่ง่ายเนี่ยค่ะอาจารย์มองภาพการศึกษาในโลกหลังโควิดยังไงคะ
อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืม จริงๆผมคิดว่าหลังโควิดเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องนี้ฮะเพราะถ้าเกิดจะเดินหน้าสู่การศึกษาทางสมรรถนะระหว่างที่เขานำร่องในพื้นที่นวัตกรรมเนี่ยทุกโรงเรียนสามารถเดินหน้าสู่การจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอหลักสูตรเพราะหลักสูตรฉบับที่มีอยู่เนี่ยก็มีการพอยเรื่องสมรรถนะ5เรื่องอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดจะเดินหน้าสู่ตรงนั้นเนี่ยก็ต้องการคิดระดับหลักสูตรซึ่งตอนที่เราเจอสถานการณ์โควิด2ปีเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าโรงเรียนคุณครูเริ่มมีโอกาสได้คุยกันมากขึ้นถ้าผู้อำนวยการเปิดพื้นที่ในการคุยนะ <laughs> แล้วก็ถ้ายิ่งมีการคุยกันเนี่ยข้ามกลุ่มสาระเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเห็นโอกาสของความเป็นไปได้ในการที่จะผ่อนคลายหลายๆเรื่องที่มันไม่ได้เป็นตัวที่รุงรังในหลักสูตรแล้วก็2ปีมาเนี่ยก็เห็นแล้วว่าบางเรื่องไม่ต้องทำก็ได้ในห้องเรียน ไม่ต้องสอนก็ได้ <laughs> ไม่ต้องสอนก็ไม่ได้เสียหายกับตัวเอาคำหลักของการเรียนการสอนเนาะซึ่งจริงๆสิ่งที่สำคัญก็คือต้องถอดบทเรียนประสบการณ์ช่วง2ปีนี้แล้วก็ก่อนจะก้าวหน้าสู่ก้าวเดินสู่การเป็นการศึกษาทางสมรรถนะถ้าไม่จัดการหลักสูตรโรงเรียนน่ะขยับยากมากแล้วการจัดการหลักสูตรต้องเคลื่อนไปพร้อมกับการออกแบบเรื่องการวัดผลประเมินผลใหม่ ไม่อย่างนั้นต่อให้กิจกรรมออกแบบดีแค่ไหนก็ตกม้าตายที่การสอบแล้วก็ไปติดอยู่ที่การแยกวิชาเพราะจริงๆแล้วยิ่งเป็นเด็กประถมศึกษายิ่งต้องบูรณาการ แล้วเป็นเด็กโตเนี่ยอาจจะต้องแบบเปิดโอกาสให้พื้นที่ของความสนใจที่หลากหลายมากขึ้นเนาะโดยเฉพาะนักเรียนม.ปลายเพราะว่าเขาจะเป็นวัยแห่งการค้นหาตัวเองเพื่อจะไปสู่สายวิชาชีพต่างๆที่สนใจหรือสายวิชาการที่สนใจหลายโรงเรียนก็จะเริ่มออกแบบหลักสูตรตอนม.ปลาย 4 5 6 เนี่ยที่มันมีหลายๆ track มากขึ้นแต่มีข้อสังเกตว่า ไม่ควรปล่อยให้
ค่ะ
track เหล่านั้นไปผูกโยงกับความเป็นคณะวิชาเนาะแต่ควรจะผูกโยงไปกับความสนใจของเขามากกว่าไอการออกแบบเป็นวิทยาปัตย์วิศวะศิลป์นิติศิลป์รัฐศาสตร์เนี่ยมันกลายเป็น ตีขอบเขตการเรียนของเด็กให้มันแคบมากๆแล้วถ้าเกิดพอจบม.6 แล้วเข้าคณะวิชาเหล่านั้นไม่ได้เหมือนกับเสียโอกาสไปเลยควรจะเป็นลักษณะที่อิงกับความสนใจมีรายวิชาเลือกหลากหลายเหมือนที่เราเห็นของโรงเรียนนวัตกรรมโรงเรียนสาธิตหลายๆแห่งโรงเรียนขนาดใหญ่หลายๆแห่งทำเนาะให้มันมีช้อยให้เด็กเลือกได้และเด็กเขาจะได้เป็นเจ้าของการเรียนรู้เองครับ
ค่ะขอแถมคำถามสุดท้ายอาจารย์ค่ะอาจารย์ฮูก ในยุคที่เด็กความสนใจโคตรจะหลากหลายเลยค่ะ ครูยุคนี้เป็นยังไงคะอาจารย์คะยาก มากกว่ายุคไหนๆ
ก็ <laughs> ครูยุคนี้ต้องเป็นเพื่อนร่วมเรียนรู้กับเด็กถึงจะเป็นผู้ใหญ่กว่าก็ต้องยังเป็น lifelong learner ต้องยอมรับว่าเรามีหลายๆเรื่องที่รู้ไม่เท่าเด็ก แล้วตลอด2ปีโควิดทุกคนก็ได้รู้แล้วว่าเด็กสามารถเรียนโดยไม่ต้องอยู่มีเราอยู่ข้างๆได้ <laughs> แม้ว่าจะยังไม่ได้มีประสิทธิภาพที่สุดอะแต่เด็กสามารถเอาตัวรอดได้ประมาณหนึ่งเวลาเขาอยู่ด้วยตัวเองที่เรียนหน้าจออยู่ที่บ้านหรือเรียนด้วยแพ็กเกจเนาะโอเคการมีครูอยู่ใกล้มันช่วยทำให้เห็นใกล้ชิดมากกว่าแต่ทุกวันนี้เด็กเริ่มสามารถที่จะมีโอกาสในการจัดการตัวเองในการเรียนรู้แม้เขาจะยังไม่ชำนาญมากนักอะแล้วผมคิดว่ายิ่งเด็กมีความต้องการสนใจหลากหลายโรงเรียนยิ่งต้องมีพื้นที่ของหลักสูตรที่มันยืดหยุ่นแล้วก็ให้เด็กเป็นคนออกแบบด้วยตัวเองได้การมีรายวิชาแบบ IS แบบที่สมัยก่อนมีเนี่ยควรจะเป็น individual study จริงๆที่ไม่ใช่ครูไปกำหนดหัวข้อให้เด็กแต่ควรจะเป็นการเรียนรู้ของเด็กจริงๆแล้วคุณครูต้องวางตัวเองกับเพื่อนร่วมเรียนรู้ผมว่านี่คือเรื่องสำคัญเนาะเพราะถ้าเกิดคุณครูมองตัวเองเพื่อนร่วมเรียนรู้เนี่ยคุณครูจะไม่ผูกขาดการออกแบบวิชาต่อให้เป็นเรื่องที่น่าสนใจแค่ไหนอะแต่ถ้าบังคับเรียนโดยคุณครูออกแบบวิชามาให้ต่อให้ชื่อมันเซ็กซี่แค่ไหนแต่ถ้ามันแบบไม่มีตัวเลือกก็มีแค่2วิชานี้ที่ครูออกแบบให้มันก็ไม่ตอบโจทย์เด็กเนาะครับ
ทั้งหมดนี้คือคุณเล่าเราขยายนะคะ อย่าลืมว่าเพราะการศึกษาไทยคือเรื่องที่ต้องร่วมกันลงทุนระยะยาวกับเด็กและเยาวชน เรื่องนี้จงอยู่บนความคาดหวังแล้วก็จำเป็นมากๆค่ะที่ต้องเรียนรู้พัฒนาร่วมกันอย่างต่อเนื่องทั้งระบบนะคะ และกลับมาพบกับคุณเล่าเราขยายสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ